และคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาสอนวิธีการรับฟรีๆด้วยนะครับใครที่อยากได้รับแฟชั่นชุดฟรีๆนะฮะแฟชั่นชุดใหม่หรือจะสามารถเลือกสกินปืนก็ได้หรือตัวละครถาวรก็ได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบครับก็ได้รับมาแล้วนะครับผมชุดนี้ถาวรฟรีๆเลยนะครับใครที่อยากได้ครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบครับคลิปนี้แจกอย่างเดียวไป intro
That they got a lot, forget that though. You got plenty, you're alive in this life, you got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, oh. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at
นั่นแหละครับผมตามคลิปตามหัวข้อเลยนะฮะในคลิปนี้ผมก็จะมาแจกอย่างเดียวนะฮะแจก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 แล้วก็แจกอย่างเดียวนะครับใครที่อยากได้แฟชั่นถาวรฟรีๆแล้วก็สกินปืนถาวรฟรีๆแล้วก็ตัวละครถาวรฟรีๆเนี่ยนะฮะให้ดูคลิปนี้เลยนะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาในเกม Free Fire นะครับก็จะเป็นกิจกรรมเติมเพชรครั้งแรกเลือกรับรางวัลฟรีนะครับก็จะมีเซตโคเบลแอดไลท์นะครับโทษทีแฟชั่นโคเบลแอดไลท์แล้วก็สกินปืน UMP Carrot Imhead ครับอัตราการยิงบวก1ความเร็วโหลดลบ1แม่นยำบวก1ครับตัวนี้ก็เป็นสกินปืนถาวรเช่นเดียวกันครับแล้วก็กล่องสุ่มตัวละครนะครับกล่องเลือกตัวละครถาวรนะครับซึ่งใครที่อยากได้เนี่ยนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะซึ่งวิธีการได้รับนะครับผมก็จะเป็นการเติมเพชรครั้งแรกนะครับขั้นต่ำแค่1เพชรนะครับสุดคุ้มนะครับ999เพชรนะครับได้รับแฟชั่นโคเบลแอดไลท์นะครับแล้วก็499ก็ได้รับเป็นพวกสกินปืนถาวรนะครับแล้วก็891เพชรนะครับก็จะได้รับเป็นพวกกล่องตัวละครนะครับนะ สำหรับใครที่อยากได้นะครับ ถ้าเกิดว่าแบบทุกคนไม่อยากเล่นกิจกรรมก็ไม่เป็นไรนะครับวิธีการเล่นก็แค่ไปเติมเพชร1เพชรนะครับแค่เพชรเดียวก็เลือกรับของถาวรไปก็ได้นะครับแต่สำหรับใครที่ไม่เคยเติมเกมหรือว่าเป็นสายฟรีนะครับไม่อยากเสียตังค์นะครับไม่มีเงินเติมหรือว่าแบบเติมเกมไม่เป็นนะครับง่ายๆครับทุกคนฮะ เดี๋ยวผมจะแจกฟรีนะครับ แจกสัก10รางวัลนะครับ10คน นะฮะน้อยไปหรือเปล่า เอาสัก20รางวัลละกันนะ20รางวัลไป ผมเติมให้ฟรีเลย20คนกติกาง่ายๆฮะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับแล้วก็ไปร่วมสนุกกิจกรรมกันได้นะฮะหน้า Facebook ส่วนตัวก็ได้นะฮะแชร์ไป แชร์คลิปนี้ออกไปนะครับขอแค่คุณแชร์คุณก็มีโอกาสได้รับแล้วนะครับใครแชร์แล้ว คอมเมนต์ชื่อ Facebook ที่แชร์ลงไปนะครับแล้วก็คอมเมนต์เลข UID ไว้ใต้คลิปนี้นะครับนะอ่ะนี่เลยนะครับแฟชั่นที่ผมจะรับนะใครที่อยากได้สกินปืนก็คอมเมนต์ไว้ว่าอยากได้สกินปืนใครที่อยากได้ชุดก็คอมเมนต์ไว้ว่าผมอยากได้ชุดครับพี่หรือใครที่อยากได้กล่องตัวละครเลือกตัวละครถาวรก็คอมเมนต์ไว้ว่าอยากได้กล่องเลือกตัวละครถาวรครับอย่าลืมคอมเมนต์ Facebook ที่กดแชร์ไปด้วยนะครับนะแล้วก็แชร์ให้เป็นสาธารณะนะครับแชร์เป็นหรือเปล่าสาธารณะถ้าแชร์ไม่เป็นเดี๋ยวผมสอนครับวิธีการแชร์สาธารณะก็ง่ายๆนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ฮะ ได้รับชุดมาแล้วนะครับ ง่ายๆนิดเดียวฮะโอเคสมมุติว่าอันนี้คือคลิปที่ทุกคนดูอยู่นะตอนนี้นะครับทุกคนก็กดไลค์คลิปนี้นะฮะแล้วก็กดติดตามนะครับผมกดติดตามแล้วก็ปรับที่รูปกระดิ่งนะครับให้เป็นคำว่าทั้งหมดด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับแชร์ไปที่หน้า Facebook นะฮะให้เป็นสาธารณะนะครับ หลังจากที่เรากดแชร์ไปที่หน้า Facebook และตั้งให้เป็นสาธารณะเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็มาคอมเมนต์ชื่อ Facebook ที่กดแชร์ไปนะฮะแล้วก็คอมเมนต์เลข UID ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย20 คนนะครับย้ำ 20 คนที่ทำถูกกติกาและได้รับของไปแบบฟรีๆนะครับก็ จะเป็นผู้โชคดี 20 ท่านนะฮะผมจะสุ่มนะย้ำว่าผมจะสุ่มนะครับแล้วก็จะเติมให้ 20 คนนะครับนะวิธีการเติมของผมก็จะเป็นการเติมให้ดูเลยแบบนี้นะครับนี่ฮะ ก็จะเลือกเพชรนะครับแล้วก็ทำการเติมให้แบบนี้เลยนะครับเหมือนในคลิปนี้เลยนะผมก็ทำการเติมให้นะครับแบบนี้เลยนะ ก็จะแค่1เพชรใช่ไหมล่ะทุกคนผมก็จะเติมให้นะครับนี่ฮะเติมให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ถามว่าเติมเนี่ย จะรู้ได้ยังไงว่าเพชรเข้าไม่เข้าง่ายๆครับ ทุกคนมาติดตาม Facebook ส่วนตัวผมไว้นะครับนะ Facebook ส่วนตัวผมจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับในวันที่ 19 มีนาคมนะครับก็คือ ตั้งแต่วันจันทร์นะครับจนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับวันอาทิตย์จะมีการประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่หน้า Facebook ส่วนตัวของผมนั่นเอง ว่า 20 คนที่ได้รับเพชรแล้วก็ได้รับแฟชั่นนะครับหรือได้รับสกินปืนหรือได้รับกล่องตัวละครทุกคนก็สามารถไปเลือกได้ย้ำนะครับสุ่มแจก 20 คนนะครับติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ที่หน้า Facebook ส่วนตัวของผมนะครับอ่ะอันนี้ผมก็เติมให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะรับชุดไปแบบฟรีๆเลยนะครับถาวรนะได้ทั้งชุดได้ทั้งเพชรแบบนี้คุ้มแน่นอนฮะอย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันนะครับสำหรับแฟชั่นก็จะสามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงเลยนะครับนี่เลยนะฮะ สำหรับแพ็คโคเบลแอดไลท์นะครับนี่ฮะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4-5 ส่วนนะครับ5ส่วนหลักๆเนาะมีเสื้อมีกางเกงมีรองเท้ามีหมวกนะครับ เรียบร้อยนะฮะแล้วก็มีผ้าปิดปากนะฮะ ประมาณนี้นะครับอ่ะเรามาฟังกติกาอีกรอบหนึ่งนะครับกติกาง่ายๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ใครที่ไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ไม่แชร์คลิปนี้ไปที่หน้า Facebook ตัวเองแล้วก็ปรับโพสต์ให้เป็นสาธารณะเนี่ยผมจะไม่แจกนะครับนะถ้าเกิดสุ่มชื่อเจอถ้าไม่เห็นยศแชร์ไม่เห็นรูปแชร์ไปคลิปไม่เห็นแชร์คลิปผมไปที่หน้าเฟซตัวเองนะแล้วก็เปิดสาธารณะเนี่ยผมขออนุญาตตัดสิทธิ์ข้ามไปเลยนะครับแล้วก็ติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ที่หน้า Facebook ส่วนตัวผมนะครับในวันที่ 19 มีนาคมนะครับก็คือวันอาทิตย์เลยนะครับอาทิตย์หน้าเลยนะอาทิตย์ที่จะถึงนี่แหละนะครับก็รอติดตามกันได้นะครับนะโอเคสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับแล้วก็ทำตามกติกากันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ